ครับกลับมาในเกม Theotown เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานเนี่ยพอดีไปข้างนอกครับเลยไม่ได้อัดคลิปนะครับเลยไม่ได้เล่นเกมนี้ด้วยนะครับ เอาละเรามาพัฒนาเมืองของเราต่อดีกว่านะครับ อย่างที่บอกครับครั้งที่แล้วเรามาโหมธุรกิจแถวนี้เนาะ เรามาทำโซนธุรกิจแถวนี้กันต่อครับ เราจะลงถนนก่อนเลยต่อนี่มานะครับ ผมทำยาวถึงไหนดีเอาสัก แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ากว่าจะทำได้นี่ก็นานแล้ว นี่ หนึ่งช่อง 3 4 5 6โอเคมาตรงนี้ ปึ๊บนะครับ ยังอัดอยู่ปะอัดอยู่เนาะโอเค คลิปเมืองกรุงของเรานะครับ เราก็สร้างถนนปุ๊บแหมมีรถมาวิ่งประเดิมเลยนะ สาวน้อยเอา นะครับ เราต้องนิดนึงไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโซนใหญ่หน่อยเดี๋ยว ลงผิดลงผิดลงผิด เอ้าลงผิดอีกเอ๊ยยังไงนี่ ต้นไม้มันเยอะครับกดผิดกดถูกตลอดเลยนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพยายามหาดูว่าจะสามารถลงอะไรได้เนาะ เอาละเรามาลงโซนธุรกิจของเราต่อดีกว่านะครับ แน่นอนเราลงเต็มที่เลย ลงไปแล้วก็ไม่มีน้ำอีกลืม ขอลงน้ำก่อนดีกว่านะครับตอนนี้เมืองเราโตแล้วเมืองเราขยายใหญ่แล้วนะครับ น้ำอ้าวจะสร้างน้ำสร้างไม่ได้เลย น้ำนะครับน้ำ นึบ จึ๊บ ตรงนี้ก็จะมาถึงนี่เนาะ คือตรงนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนแหละว่าเราจะสร้างอะไรได้นะ โซนตรงนั้น เอาล่ะมา เราก็มาธุรกิจของเราต่อ เราจะทำเมืองธุรกิจเอาแบบว่า คนเบื่อทำธุรกิจไปเลยนะครับ นี่ไงขึ้นตุบตับตุบตับเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนธุรกิจไปเลยผมว่าตรงนี้อาจจะต้องยอมลงบ้านหน่อยนึงเนาะ เผื่อเขาทำธุรกิจกันไกลแล้วขี้เกียจเดินมาเนี่ย เราก็ทำบ้านให้เขาหน่อยแล้วกัน บ้านผมจะทำเป็นล็อกๆแล้วกันนะอาจจะทำเป็นล็อกเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับ สักตรงนี้นะ เราจะออกแบบบ้านประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันเป็นโซนแบบนั้นแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงแบบนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็นธุรกิจไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องแบ่งโซนย่อยอีกแล้วนะฮะ แบ่งโซนย่อยไป ทำเป็นโซนบ้านไปเนาะ โอเค เราเอาบ้านขนาดใหญ่เลยนะครับ บ้านขนาดใหญ่ไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้านขนาดใหญ่ไปนะครับ และแน่นอนตรงนี้เราก็ลงโซนธุรกิจของเราต่อไปนะครับ ขึ้นพึบพับพึบพับเลยนะฮะตอนนี้ เรามาดูความต้องการตอนนี้เขตอุตสาหกรรมอ่ะคือเมืองหลวงผมไม่อยากที่จะทำให้มันเป็นเขตอุตสาหกรรมมากนะครับ เขตอุตสาหกรรมมาก ของเราเนี่ยจะอยู่โซนล่างๆนะ เราจะให้อยู่เขาทางใต้ให้เขาอยู่ทางใต้ไปนะครับ แล้วกลางๆภาคกลางเนี่ยก็เกษตรไปนะครับ แล้วก็ เมืองโซนเมืองหลวงเนี่ยตั้งแต่ขอบเนี่ยขึ้นไปเนี่ยผมจะทำเป็นเขตพื้นที่ใหญ่เท่านั้นนะฮะ อาจจะมีพื้นที่เล็กๆนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่มากไม่มายอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องรอให้เมืองมันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เติบโตไปสักพักหนึ่งก่อน ดูซิว่าเราจะสามารถทำอะไรได้มั่งนะครับ ระหว่างนี้ ก็นิดนึงนะครับ ขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อน เรามาดูเขตไฟไหม้นะครับ เราจะลงจะดูไม่ลืมไม่ได้เลยนะครับอุ้ยมีตรงนี้เสี่ยงไฟไหม้ว่ะ แล้วเป็นเขตน้ำด้วยนะ เดี๋ยว พอไฟไหม้เสร็จปุ๊บเนี่ยจบเลยน้ำทั่วเมือง นะครับ เราก็ต้องลงนิดนึง save ไว้ก่อน เราต้องหาส่วน save เขาไว้ก่อนนะครับ ดูมาตำรวจซิ ตำรวจนี่ตรงนี้ครับ เหมือนจะเป็นเขตรอยต่อเนาะที่ต้องการ ความปลอดภัย ผมลงสถานีตำรวจขนาดนี้พอนะครับ แล้วก็ลงไปเลย มุมนี้นะฮะ เรามาดูเขตพยาบาลสาธารณสุข โอ้โห ตรงนี้แดงเลยนะครับ เหมือนตรงนี้จะไม่มีไม่พอนะครับ ผมลงขนาดใหญ่ไปเลย เพราะว่าสาธารณสุขเนี่ยคือยังไงเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากมันอยู่แล้วเนาะ ก็ลงเต็มไปเลยนะครับ ขอดูอีกที ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะ แต่จริงๆน่าจะย้ายมาตรงนี้มากกว่า มันจะได้ครอบคลุมตรงนี้ด้วยไม่เป็นไรนะ เรามาดูสวน อ๋อไม่มีสวนนี่เองนะครับแถวนั้น มันเลยโตช้านะครับไม่เป็นไรเราจะลงสวนสาธารณะให้นะครับ ลงอะไรดี ผมอยากลงลานกิจกรรมอ่ะได้ไหม ดูถูก <coughs> ดูถูกแล้วก็ไม่แพงมากสักเท่าไหร่นะครับ นิดนึงเนาะ เราลงตรงนี้ไปปึ๊บน่าจะพอละน่าจะพอแล้ว นะครับเขตนี้ก็จะเป็นเขตโซนท่องเที่ยวอีกเช่นกันนะครับ ล่ะตรงนี้ผมว่าพอก่อน รอมันเติบโตเจริญไปตามวันเวลานะ อ๋อใช่การศึกษาก็ต้องมีให้นะครับโอ้ไม่มีการศึกษาเลยนะครับ เป็นโซน ที่ไม่มีการศึกษาไม่ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านเมืองจะไม่เจริญนะครับเราอาจจะต้องลงการศึกษาให้ไปก่อนนิดนึงนะครับ การศึกษาผมลงมัธยมแล้วกัน ได้ไหมมัธยมน่าจะได้อยู่นะครับ ผมลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ดูก่อน ว่าจะลงตรงไหนแล้วได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ อาจจะต้องตรงนี้แล้วแหละ นะ ตรงนี้เลย ที่หนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะต้องลง อนุบาลด้วยนะครับเพราะว่าอนุบาลนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญ คือเราตอนนี้เราอาจจะต้องลง แบบนี้ไปก่อนนะครับให้มันว้าๆแหว่งๆยังไม่เต็มที่ยังไม่สมบูรณ์กับมันเนี่ยมากนะฮะ ประถมก็ต้องการแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราปล่อยไว้ก่อนตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างที่ผมบอกครับผมจะสร้างหมู่บ้านตรงนี้อีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรและเราจะให้เขาเนี่ยใช้ถนนสายหลักของเมืองมั่งนะครับ เผื่อเขาจะอยาก ไปทางนู้นทางนู้นทางนี้นะ และแน่นอนเนี่ยไอ้ถนนตรงเนี้ย ผมอาจจะต้องมีการเพิ่มแหละเพิ่ม ช่องทางเข้าไปเพื่อให้ง่ายต่อการที่จะไปใช้ทางหลวงนะครับ เอาละผมคงต้อง ไม่รู้ว่าจะต้องตีขอบทางไหนนะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน อาจจะต้อง ช่องนี้ก็จะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ลองดู ผมจะตีมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ แค่ตรงนี้ปึ๊บ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ เอาละเราก็จะลงตรงนี้ไปนะครับ เชื่อมไป เชื่อมไป ตรงนี้ก็จะไปทางนี้ ทางนี้เผื่อเขาอยากไปทางตรง แล้วก็เชื่อมต่อทางตรง ทางนี้มาก็ต้องมาทางนี้นะครับเราเชื่อมต่อให้หมดแล้ว ดูซิว่า มันจะมีคนใช้ไหมตรงนี้ทางนี้จะเป็นทางแบบสบายชิวๆสบายนะครับ อาจจะเป็นทาง เมืองที่ รถมาทางนี้เนาะ มาทางนี้ปุ๊บมาทางนี้เลยครับ แล้วก็วิ่งกลับเข้าหมู่บ้านเนาะ เอาละเรามาดูกันว่า เราจะต้องลงตรงไหนดีนะครับ อาจจะเป็นขอบเขต เมืองนี้ผมจะพยายามดีไซน์ ให้มันดูสวยงามในระดับหนึ่งนะ แต่มันก็คงจะดีไซน์แค่ในแบบเหลี่ยมๆนี่แหละ มันคงไม่ได้ดีไซน์อะไรมากนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำทางโค้งอะไรได้นะครับ มันไม่เหมือนเกมซิมที่แบบดีๆนะ เอาละเรามาถึงตรงนี้เลย นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ หลังจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมจะทำเป็นโซนใหญ่ โซนใหญ่ไม่มากนะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ทำให้ใหญ่มากนะครับ อาจจะแค่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ผมจะทำให้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เผื่อเราลงสวัสดิการ ตรงนี้เป็นช่องประมาณสวัสดิการละ เอาละตัวหมู่บ้านจริงๆจะอยู่โซนนี้ครับ ผมจะให้ตรงนี้เป็นโซนหมู่บ้านจริงๆแล้ว ซึ่งแน่นอน เส้นมันก็ไม่ค่อยจะค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องวัดใหม่ อาจจะต้องวัดใหม่จริงๆนะครับ เพราะว่า ผมอยากให้มันตรงอ่ะ ให้มันอยากให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ เอาล่ะ เราขอลบก่อน ลบตัวเส้นนี้ใช่ไหม มีความต้องการอะไรไม่รู้ เฮ้ย แป๊บนึง ล่ะ ผมว่าโอเคแล้ว และเช่นกันนะครับ ดูก่อน เราทำไปถึงไหน ขีด1ถึง18นะครับ ดังนั้นตรง18เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จบที่ตรงนี้ แล้วก็ นะครับ ตีมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องตีไปทางนี้ต่อด้วยนะครับ และแน่นอนเราต้องตีอย่างนี้นะครับ ไปทางนี้เพื่อที่จะได้ balance กับฝั่งนู้นหรือเปล่า อาจจะต้องลบใหม่อีกแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะ ครับ ผมก็คงต้องตีใหม่อีกแล้วนะ อันนี้เราอาจจะต้องตีแคบลงมาเส้นหนึ่งนะครับ ลงมาช่องหนึ่งอ่ะ พูดง่ายๆ ช่องหนึ่งเลย นะครับ นี่อ้าวบันทึกพอดี แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็มาตรงนี้อีกนะครับ เรียบร้อยอ่ะละเราได้หมู่บ้านที่สมดุลแล้ว นะครับสมดุลแล้วสมดุลแล้ว ตรงนี้เราจะทำยังไงดีนะครับหลังจากนี้ อ่ะมาตรงนี้ต่อดีกว่าเรามาขยายทางฝั่งนี้ต่อดีกว่านะครับ เพื่อที่จะ ขยายเต็มช่องไป1 ถึง 18นะครับเราลงที่18เลยนะครับ ดูก่อนว่าเราสามารถตีขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ เผื่อที่ เราจะออกแบบหมู่บ้านเนาะให้มันดูดีไซน์สวยหน่อยเอาล่ะผมว่ามัน จะชิดขอบแล้ว พอมันชิดขอบแล้วเนี่ยเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อย มันก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะผมก็สร้างแบบแบงค์แบงค์ไปอะ แบงค์แบงค์ไปเหมือนกัน แบงค์แบงค์ในที่นี้คือแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสร้างอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไงให้มันสวย อันนี้ก็จะเป็นช่องหนึ่งเนาะ นี่อาจจะมาตรงนี้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราก็ตีมาทางนี้แหละเนาะ เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยอ๋อได้โอเคโอเค เกือบลืมนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้เหมือนฝั่งนี้นะเราก็ลงตรงนี้ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแบ่งครึ่งนะครับ18อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ รับอะไรดีครับ15ครับ เรามา ออกแบบหมู่บ้านเราต่อนะครับ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านธุรกิจโซนขนาดใหญ่ พอตัวนะครับ ฮึบ เมืองโตแล้วนะครับ เมืองโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาละ ตรงกลางนี่ผมจะทำอย่างไรดีกำลังคิดอยู่นะครับ เราจะทำค่อยๆทำช่องเล็กซอยเข้าไปเนาะ ซอยเข้ามานะครับ วันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก นอกจากสร้างหมู่บ้านใหม่ขนาดใหม่นะฮะ ใช่ไหม ช่องนี้ไม่ใช่ มันก็จะโหลดนิดนึงนะครับ จึ๊บ ถึงตรงนี้ ซอยเข้ามานะครับ ตรงนี้กลางเต็มเลยนะครับ กลางเต็มช่องเลยนะครับ อาจจะต้องซอยลงมาอีกนะครับ ซอยเข้ามาอีก ส่วนหนึ่ง นะครับ แน่นอนแหละ ถ้าเราซอยแบบเนี้ยทำใจไว้ได้เลยครับ รถติดแน่นะ แต่ผมก็จะให้มันติด อย่างนี้แหละ มันเป็นการออกแบบ หมู่บ้านนะฮะ และแน่นอนกลางเต็มนะครับ ตรงกลางเนี่ยผมตั้งใจว่าจะลงสนามฟุตบอลนะครับ แต่เดี๋ยวขอลากไฟมาก่อน เอาละอ๋อไฟอยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับ แล้วก็ลากมาไม่มาก ปึ๊บ อ๋อใช่ เดี๋ยวเราต้องลากเข้ามาตรงนี้นะครับ เพราะว่าโซนบ้านจริงๆอ่ะอยู่ทางนี้นะฮะ เอาล่ะ ต่อไปลากน้ำ นะครับ น้ำนะครับ มาทางนี้ ลากครอบเลยนะครับ ลากครอบให้เต็มช่องเลย เพราะว่าโซนสวัสดิการเราก็ยังต้องใช้น้ำเหมือนกันนะครับ อะไรมีอะไรมีอะไรรถติดเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับจะไปดูว่ารถติดตรงไหนมากมายนะ ไม่เป็นไรเรากางเต็มเลยเพราะว่า พื้นที่มันต้องประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ วิ่งไกลไป มันต้อง4ช่องนะครับน้ำเนี่ยรัศมีมันน้ำ4ช่อง เอาละ ถึงเวลาลงบ้านแล้ว ผมจะลงเป็นโซนเนี่ยเราจะเน้นทำธุรกิจเนาะเดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อน อ๋อ มันไม่ใช่ปัญหาครับมันเป็นเส้นทางที่เราต้องการกำหนดไว้ตรงนั้นอยู่แล้วนะ ใช่เราต้องทำทางออก บ้านไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเราทำทางออกทางเดียวเนี่ย มันจะรถติดแออัด น่าดูเลยนะครับและแน่นอน เส้นหลักของผมเนี่ยผมจะให้เป็นเส้นนอกรอบนอกหมู่บ้านนะครับให้มันเป็นเส้นที่แบบใช้ในการระบาย ผมไม่อยากให้ในหมู่บ้านเนี่ยรถเป็นเส้นที่รถ แออัดนะครับ และพอเราทำงี้ปุ๊บเงินหมดครับ <laughs> เงินหมดทันทีนะครับ สงสัยวันนี้เราจะได้แค่การออกแบบนะครับ อาจจะไม่ได้ ลงตัวบ้านมากนักนะครับ เราไปดูเมืองที่เราสร้างมาใหม่ดีกว่านะครับตอนนี้เริ่มเติบโตครับบ้านเริ่มเป็นตึกราบ้านช่องแล้วนะครับ ในขณะที่ ธุรกิจเนี่ยยังไม่ค่อยเติบโตสักเท่าไหร่นะครับ ผมยังศึกษาอยู่ว่าไอ้ธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยทำยังไงที่จะให้รายได้มันกระฉูด ฉีก ธุรกิจขนาดกลางกับธุรกิจขนาดเล็กนะครับแต่ยังคงหาทางศึกษามันอยู่ว่าจะทำยังไงให้มัน มีรายได้ที่ฉีก มากกว่านี้นะครับแต่เราก็ยังหาหนทางมันไม่ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรืออีกแล้วนะฮะ ชอบมีท่าเรือนะครับ อะไรอ่ะมันคือ มันคืออะไรสัญลักษณ์อะไรผีเหรอหรือว่าอะไรผู้ร้าย ขอดูก่อนมันคืออะไรตรงนี้ มันคือผมไม่ได้อ่านด้วยมันก็มีให้อ่านนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน ตำรวจเหรอตำรวจไม่ได้หมอเหรอ หรือว่าไง มีการอัปเกรดตึกว่ะ อัปเกรดบ้านว่ะ อ่ะไม่เป็นไร ผมว่าอาจจะต้องตัดคลิปแค่การสร้างทางหลวงเนี่ยแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ มันจะกินเวลานะครับ นี่ครับ เราจะทำให้ถนนเป็นอย่างนี้นะครับ และแน่นอนแหละไอ้เส้นในเนี่ยเราก็จะถือให้ทำไปด้วย ถือว่าเป็นทางหลัก ของหมู่บ้านไปในตัวนะครับเผื่อไม่อยากใช้ทางด่วนข้างนอกนะครับก็วิ่งเส้นนอกเอานะ ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นป่าไปก่อนนะครับปล่อยเป็นป่าไปก่อน ตอนนี้รถติดหนักมากนะครับโซนนี้ถนนเส้นนี้ อีกสักพักหนึ่งเราอาจจะต้องอัพถนนแล้วนะครับ อาจจะต้องอัพถนนแล้วก็ตั้งทางด่วนทางนี้แทน บล็อกทางนี้แทนเนาะ แต่สักพักแหละสักพักปล่อยไปก่อน ตอนนี้คือมันก็ยังมีเส้นทางระบาย แหละแต่เพียงมันนิยมออกทางนี้กันเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เริ่มมีรถวิ่งบนทางด่วนแล้วนะครับ เพื่อมายังเส้นทางนี้ครับเป็นการระบายรถอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องไปแออัดตรงนี้แล้วนะ อีกหน่อยผมอาจจะต้องทำเป็นสะพานแหละ เพราะรู้สึกตรงนี้ก็จะแออัดแล้วเริ่มแออัดแล้วเริ่มแออัดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราให้เชื่อมทางเชื่อมไป เราก็ทำทางแบบนี้แหละนะครับ เพราะยังไงตรงนี้ก็เป็นทางด่วนและด่วนไปยังเมืองหลักเลยนะครับ ระบายรถไปมาทั้งสองฝั่ง เอาละเราลงทางด่วนของเราทางหลวงของเราต่อดีกว่านะครับ น่าจะลงได้ครบนะครับ วันนี้เราก็คงอัดคลิปได้แค่นี้แหละนะครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆสร้างครับเพราะว่าเงินเรายังมีไม่มาก รายได้ยังอยู่ที่ประมาณ37นะฮะบวก37เท่านั้นเองอีกพักหนึ่งเราก็คงจะขยายเมืองด้านบนเนี่ย เต็มเนาะแต่ตอนนี้ผมขอมาโหมทางนี้ก่อนหมู่บ้านใหม่ จะตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่นะครับ เราจะตั้งหมู่บ้านอะไรเรียกทางด่วนดีไหม นะครับ เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเมืองกรุงไปแล้วนะ และตรงนี้ก็เป็นเขตหมู่บ้านชนบทไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราจะทำธุรกิจโซนใหญ่เลย โซนหนาแน่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะ บ้านหนาแน่น ธุรกิจหนาแน่นนะครับ แล้วอาจจะมีสวัสดิการหลายอย่างอยู่นะครับ เราจะทำให้เป็นเมืองสวยๆเมืองหนึ่งเลยเนาะ มุมๆที่พื้นที่กว้างๆที่ผมเว้นไว้เนี่ย ตั้งใจว่าจะลงสวัสดิการพวกสวนสาธารณะเลยนะครับ และตรงกลางเนี่ยก็อาจจะมีพวกสนามกีฬาอย่างที่บอกนะฮะ สนามกีฬาสระว่ายน้ำอะไรพวกเนี้ย แต่โซนเนี้ยเราสามารถขยับขยายได้เนาะ ขอบมุมๆเนี่ยเราสามารถขยับขยายได้นะครับ เอาล่ะผมขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ